สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาอยู่ที่ตำบลงิ้วลายอำเภอนครชัยศรีนะครับมาเกี่ยวข้าวนาพี่พรชัยนะครับ นี่ครับกำลังเกี่ยวครับเดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูนะครับ ครับนี่ครับ ข้าวไหลโจกๆเลย ขอ85นะครับนาพี่พรชัยตำบลงิ้วลายอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมเกี่ยวแล้วครับวันนี้105วัน นี่ครับรวงสวยๆเลย นะครับรวงสวยๆเลย ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับอันนี้มีใช้บ้างตอนรอบสุดท้ายนะครับ ใช้กิ่งทองใบหยกของเราอย่างเดียวเลย เนี่ยครับข้าวไหลดีมากเลย นะครับ ข้าวสวยๆเลย ครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ มาเกี่ยวข้าวนาพี่พรชัย
ครับผม
ครับอันนี้นะของพี่พรชัยต้นทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ10,000 กว่าครับ
10,000 กว่านา8 ไร่
8 ไร่
ลงทุนไปแค่10,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ เพราะข้าวอันนี้สวยมากเลย ครับนา8 ไร่นะครับพี่พรชัยแกบอกว่าต้นทุน 15,000 ถึง 16,000นะครับ นี่อุ้ม3กำลังจะเต็มแล้วครับ ทุกรุ่นได้แค่4เกียร์นะครับรุ่นนี้ได้อุ้มที่3แล้วครับกำลังจะเต็มยังเหลือแปลงโน้นอีกนะครับแปลงโน้นยังเกี่ยวไม่เสร็จนะครับ เนี่ยอุ้มที่3กำลังจะเต็มแล้วจากที่เคยได้4เกียร์5เกียร์นะครับ รุ่นนี้ใช้กิ่งทองใบหยกนี่ได้อุ้มที่3แล้วกำลังจะมา โผล่แล้วครับจะเต็มแล้วต้นทุนแค่หมื่นเศษๆเองนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่